ผู้หญิงส่วนใหญ่เมื่อมีอายุที่เพิ่มมากขึ้น ก็ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายที่เกิดขึ้นนะคะ แต่สำหรับแขกรับเชิญของนกคนนี้แล้ว ถึงแม้วัยของเธอจะเข้าสู่ ห้าสิบ กะรัตแต่เธอก็ยังสวยสดใส หัวใจเต็มร้อยอยู่เสมอค่ะ เธอคือพี่ดี้ชนานานุตาคม ไปพบเคล็ดลับของเธอกันเลยค่ะ เจอพี่ดี้กี่ครั้งกี่ครั้งพี่ดี้ก็สวยแล้วก็แบบ
ค่ะ ค่ะ
ดูดีเสมอหุ่นเป๊ะทุกอย่างแล้วพี่ดี้ทำงานเยอะอย่างนี้มีโอกาสได้ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องไหมคะ
อืมอ๋อค่ะ ค่ะ การออกกำลังกายนะคะ คือว่าพี่ดี้ไม่ได้มาฮิตตอนนี้นะคะ ตอนช่วงสาวๆนี่คือต้องการให้มีแรงเพื่อจะเลี้ยงลูกได้ ตลอดยาวมาถึงจนเขาโตนะคะ แต่พอมาถึงตอนนี้ปุ๊บ การออกกำลังกายของพี่ดี้เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปในความคิด คือต้องการให้ตัวเองเนี่ยร่างกายแข็งแรง ถ้าเกิดจะต้องอยู่ถึงชราเนี่ยนะคะ จะต้องไม่เป็นภาระใครนะคะ
คุณผู้ชมอ่ะอยากจะทราบว่าสำหรับคนที่ไม่มีเวลาเลย แล้วก็อาจจะอยู่ในห้องสตูดิโอที่
ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้มีพื้นที่มากมายนักเขาจะสามารถออกกำลังกายให้หุ่น
ค่ะ
fit and firm และสวยเหมือนพี่ดี้ได้ยังไง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วตามเราไปเลยค่ะ สำหรับคุณผู้ชมที่เห็นพี่ดี้สาววัย ห้าสิบ กะรัตของเราออกกำลังกายอย่างไม่รู้เหน็ดรู้เหนื่อยอย่างนี้ เห็นเราก็สามารถให้เป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเองได้นะคะ ที่สำคัญเลยค่ะ ต้องไม่ลืมการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่อง เพราะสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อเราอายุมากขึ้นก็คือความเสื่อมต่างๆนะคะ และความเสื่อมอันนึงเนี่ยที่หลีกหนีไม่พ้นเลยก็คือความเสื่อมของกระดูก หรือที่เรียกว่ากระดูกพรุนนั่นเอง จากสถิติขององค์การอนามัยโลก พบว่าโรคกระดูกพรุนเป็นปัญหาทางสาธารณสุขที่มีความสำคัญกับประชากรผู้สูงอายุมากที่สุดนะคะ โดยผู้หญิงมีโอกาสที่จะกระดูกหักจากโรคนี้มากถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ผู้ชายมีโอกาสกระดูกหัก สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ซึ่งหัวใจหลักของการป้องกันโรคกระดูกพรุนก็คือ การที่เราต้องสร้างกระดูกให้แข็งแรงค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องทานแคลเซียมให้เพียงพอ เราต้องทานแคลเซียมให้ได้วันละ แปดร้อยถึงหนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมนะคะ ถึงจะสามารถป้องกันโรคนี้ได้ ซึ่งแหล่งอาหารที่เปี่ยมไปด้วยแคลเซียมก็คือ นมโยเกิร์ต ถั่ว แล้วก็ผักใบเขียวค่ะ แต่จากการรายงานการสำรวจการบริโภคอาหารของประชากรไทยครั้งล่าสุดพบว่า คนไทยได้รับแคลเซียมจากอาหารเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของความต้องการในแต่ละวันเท่านั้น จากการวิจัย National Osteoporosis Foundation ในปี สองพันสิบสอง สนับสนุนว่า การรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียม ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดกระดูกหักได้ในผู้หญิงวัยหมดประจำเดือน ดังนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียม เพื่อมาทดแทนแคลเซียมที่ร่างกายต้องการใช้จึงเป็นสิ่งจำเป็น แม้ว่าหลายคนจะเลยช่วงวัยรุ่นซึ่งเป็นโอกาสทองของการสะสมแคลเซียมนะคะ เรายังสามารถมีไลฟ์สไตล์ที่ให้แคลเซียมคงอยู่ในกระดูกได้นานขึ้น อย่างเช่น หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มพวกชากาแฟ หรือว่าเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนสูง แล้วก็รับประทานวิตามินดีให้เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย รวมไปถึงการดูแลน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม และออกกำลังกายอย่างที่มีการต้านแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ อย่างเช่น เดินวิ่งกระโดดเชือกแอโรบิกเล่นโยคะรำมวยจีนอะไรทำนองนี้ ก็จะทำให้คุณมีกระดูกที่แข็งแรงค่ะ